เรื่องที่2นะครับโรงไฟฟ้ากับการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ การก่อสร้างโรงไฟฟ้าแต่ละแห่งนะครับก็จะมีการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็มี3ด้านนะครับคือด้านอากาศด้านน้ำนะครับแล้วก็ด้านเสียงนะครับ โรงไฟฟ้าจะต้องมี การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อควบคุมมลภาวะนะครับให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับหรือว่าตามที่มาตรฐาน กฎหมายกำหนดนะครับ ตอนที่1นะครับผลกระทบและการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะครับ1ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะครับ เป็นผลกระทบที่สำคัญที่สุดนะครับที่โรงไฟฟ้าจะต้องคำนึงถึงนะครับความรุนแรงก็จะขึ้นกับเชื้อเพลิงนะครับชนิดของเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับ ถ้าโรงไฟฟ้าพลังน้ำและพลังงานทดแทนครับอันนี้จะไม่ก่อให้เกิดมลพิษนะครับแต่ถ้า โรงไฟฟ้าที่เผาไหม้เชื้อเพลิงนะครับก็จะก่อให้เกิดมลพิษสำคัญนะครับ มลพิษ ทางอากาศที่สำคัญครับก็อย่างเช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ ไนโตรเจนออกไซด์นะครับ แล้วก็ก๊าซโอโซนนะครับ ในระดับพื้นดินนะครับแล้วก็ คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ฝุ่นละอองนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะครับ อย่างเช่นฝุ่น PM 2.5 นะครับฝุ่น PM 2.5 นี่เกิดจากอะไรครับ เกิดจาก
การเผาไหม้ของรถ
ครับ ใช่ครับเกิดจากการเผาไหม้นะครับเวลาเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับมันจะ เชื้อเพลิงมันจะเผาไม่หมดนะครับมันจะเหลือเป็น PM 2.5 ออกมานะครับแต่ถ้ามันเผาไหม้หมดเลยนะครับมันจะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับถ้าเผาไหม้ ไม่สมบูรณ์นะครับไม่สมบูรณ์ก็จะได้คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับ โผล่ออกมาด้วยนะครับแต่ถ้า ไม่สมบูรณ์เลยนะครับมันก็จะมีฝุ่นออกมานะครับฝุ่นก็จะเป็นพวก PM 2.5 นะครับหรือว่า ฝุ่นเขม่าวควันทั้งหลายนะครับ เขม่าวควันนี่เป็นของแข็งนะครับของแข็งที่มันมีขนาดเล็กมากมันลอยในอากาศได้นะครับมันไม่ใช่ก๊าซนะครับเขม่าวควันนี่ ถ้าเอาไปผ่านกระดาษกรองเนี่ยมันจะติดกระดาษกรองนะครับมันเป็นของแข็งนะครับที่เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ครับเผาไหม้ไม่เสร็จนะครับ อันนี้นะครับก็จะถ้า โรงไฟฟ้าที่เป็นพลังงานน้ำนะครับหรือว่าพลังงานทดแทนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่มีควันนะครับถ้าน้ำเนี่ยมันแค่ปล่อยน้ำลงมาหมุนกังหันน้ำนะครับไม่มีควันนะครับพลังงานทดแทนเช่นแสงอาทิตย์ลมนะครับอันนี้พวกที่ไม่มีการเผาไหม้เนี่ยก็จะส่วนใหญ่ไม่ทำให้เกิดฝุ่นนะครับไม่ทำให้เกิดฝุ่น แต่พวกที่เผาไหม้ทั้งหลายนะครับก็อย่างเช่นถ่านหินนะครับหรือว่า น้ำมันนะครับ ถ่านหินนี่ เผาไหม้และอันตรายนะครับเพราะว่ามีสารเจือปนเยอะนะครับสารเจือปนเยอะถ้ามีซัลเฟอร์เยอะนะครับเผามาก็กลายเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ แล้วก็พอฝนตกลงมาโดนซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับก็ละลายกับน้ำฝนลงมากลายเป็นกรดซัลฟิวริกนะครับเกิดฝนกรดนะครับ นี่ก็ทำให้ สุขภาพของประชาชนนะครับในชุมชน ใกล้ๆโรงไฟฟ้าก็จะเสียนะครับ อันนี้นะครับแต่ว่าถ้าน้ำมันนะครับน้ำมันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับดีน้ำมันเพราะว่าต้องเอาไปกลั่นก่อนมันก็เลยจะ พวกสารเจือปนมันจะน้อยลงนะครับ หรือก๊าซธรรมชาติครับก๊าซธรรมชาตินี่เป็นก๊าซเลยนะครับมันเผาไหม้ง่ายเผาไหม้แล้วมันจะกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เลยนะครับมันจะส่วนใหญ่มันเผาไหม้เร็วนะครับมันจะไม่ค่อยมี PM 2.5 หรือว่าควันนะครับ เรารู้จักโรงไฟฟ้าขยะนะครับที่หนองแขมหรือเปล่าครับ อันนี้ใช้ขยะเผา แล้วก็เอาไปต้มน้ำหมุนกังหันไอน้ำนะครับแล้วก็ปั่น เครื่องปั่นไฟนะครับปั่น generator นะครับแล้วก็ออกมาเป็นไฟฟ้านะครับ มีที่หนองแขมนะครับที่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็เผาที่ความร้อนสูงมากนะครับประมาณ 1,000 องศาเซลเซียสนะครับเอาขยะเข้าไปนี่ กลายเป็น คาร์บอนไดออกไซด์หมดเลยนะครับเผาไหม้สมบูรณ์นะครับมันจะไม่เหลือฝุ่นบนควัน PM 2.5 ออกมาเลยนะครับเผาไหม้ที่อุณหภูมิสูงมากนะครับ 2. การจัดการสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะครับ โรงไฟฟ้ามีการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะครับเพื่อลดก๊าซที่เป็นพิษต่อสุขภาพอนามัยนะครับและชุมชนมี5วิธีนะครับดังนี้นะครับ 2.1 นะครับการลดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ อันนี้จะติดตั้งเครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับเรียกว่าเครื่อง FGD นะครับหรือว่า Fuel Gas Desulfurization นะครับ อันนี้ FGD นะครับอันนี้มันจะอยู่แถวแถวเหมืองแม่เมาะนะครับ เพราะว่าเหมืองแม่เมาะเนี่ย มีถ่านหินลิกไนต์นะครับที่เขาทำเอามาเผากลายเป็น ผลิตไฟฟ้านะครับซึ่งถ่านหินเนี่ยจะมีซัลเฟอร์เยอะนะครับเป็นถ่านหินคุณภาพต่ำแต่ถ้าถ่านหินจากอินโดนีเซียที่นำเข้ามาเนี่ยจะเป็นถ่านหินคุณภาพสูงนะครับอันนี้จะซัลเฟอร์น้อยนะครับ ที่แม่เมาะเนี่ยจะซัลเฟอร์เยอะนะครับแล้วก็ต้องติดตัวเนี้ยนะครับ FGD ตัวนี้นะครับกันซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับไม่งั้น แถวแม่เมาะเนี่ยฝนกรดเต็มนะครับเขาจะฟ้องร้องนะครับ เราน่าจะเกิดไม่ทันนะครับแต่ผมเกิดทันอยู่นะครับ ตอนนั้นนี่เขารายงานค่าซัลเฟอร์ทุกวันเลยนะครับซัลเฟอร์ที่แม่เมาะนะครับ วันนี้ซัลเฟอร์เท่าไหร่นะครับรายงานขึ้นไปถึงจังหวัดนะครับถึงผู้ว่า ลำปางนะครับแต่เดี๋ยวนี้นี่ไม่มีประเด็นนี้แล้วนะครับ แต่ก็ เราก็ทำโรงไฟฟ้า ถ่านหินไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าเขาต่อต้านนะครับถ่านหินที่เราจะเผาได้นะครับก็คือถ่านหินจากอินโดนีเซียนะครับที่คุณภาพดีนะครับซัลเฟอร์ต่ำนะครับเราก็เลย นำเข้าถ่านหินจากอินโดนีเซียนะครับมาใช้ในโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับของไทยนะครับเราขุดถ่านหินขึ้นมา ผลิตไฟฟ้าอีกไม่ได้นะครับในไทยเราต้องนำเข้านะครับตอนนี้นะครับ 2. การลดก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับกระบวนการที่แพร่หลายนะครับและมีประสิทธิภาพสูงนะครับก็คือ SCR นะครับ อันนี้ Selective Catalytic Reduction นะครับอันนี้ก็ ใช้เลือกเตาเผานะครับเลือกเตาเผาที่สามารถลดการเกิดก๊าซไนโตรเจนออกไซด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบเตาเผานะครับให้ลดการเกิดไนโตรเจนออกไซด์นะครับ แล้วก็การลดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับอันนี้ก็ ตรวจสอบอุปกรณ์เครื่องเผาไหม้เป็นประจำนะครับ ควบคุมการเผาไหม้ ให้มีปริมาณออกซิเจนที่เหมาะสมนะครับเพื่อให้เกิดการเผาไหม้สมบูรณ์นะครับอันนี้นะครับ อันนี้เวลา เผานะครับเผา จะเป็นการทำปฏิกิริยากับก๊าซออกซิเจนนะครับก๊าซออกซิเจนในอากาศนะครับก๊าซออกซิเจนเนี่ย เราใช้ในการหายใจนะครับเราหายใจเข้า หายใจเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมนะครับแล้วก็หายใจออกเอาก๊าซอะไรออกมาครับ ครับ
คาร์บอนไดออกไซด์
คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้มันก็เหมือนกันนะครับ เป็นคล้ายๆกับกระบวนการเผาไหม้นะครับ กระบวนการเผาไหม้เนี่ยก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ร่างกายเราเนี่ยก็เป็น ระบบการเผาไหม้อย่างหนึ่งนะครับ การเผาผลาญพลังงานเพื่อให้เกิดพลังงานขึ้นมาในร่างกายนะครับ แล้วก็เกิดความร้อนขึ้นนะครับ ในร่างกายนะครับ ซึ่ง การเผาไหม้นะครับ อันนี้นะครับถ้าร่างกายเนี่ยจะเป็นการเผาผลาญพลังงานแบบสมบูรณ์นะครับ ที่ดูดก๊าซออกซิเจนเข้าไป แล้วก็คาย คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ สมบูรณ์เลยนะครับ แต่ถ้าเผาไหม้ข้างนอกร่างกายนะครับ อย่างเช่นในรถนะครับ ในรถถ้าเกิดว่า รถ ดูด ออกซิเจนเข้าไปน้อยเนี่ย เวลาเผาไหม้แล้วเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะเกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เกิดขึ้นนะครับ คาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งตัวคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันจะมีออกซิเจนน้อยกว่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ถ้าออกซิเจนไม่พอเนี่ยมันจะเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์เกิดขึ้น ซึ่ง อันนี้จะ เป็นพิษนะครับ เป็นพิษต่อร่างกายนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ 2.4 การลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อันนี้มันเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่าเผาไหม้มันก็ต้องเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะต้องทำการรวบรวมนะครับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ แล้วก็กักเก็บไว้ใต้ดินหรือน้ำนะครับ เช่นแหล่งน้ำมันนะครับ หรือว่า ก๊าซธรรมชาตินะครับที่สูบออกมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ จะต้องเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับมาอัดนะครับเข้าไปใน ถังแรงดันสูงนะครับ แล้วก็ สูบนะครับ สูบกลับไปนะครับ ในแหล่งก๊าซธรรมชาติหรือแหล่งน้ำมันใต้ดินนะครับ ใต้พื้นดินหรือใต้ทะเลนะครับ อันนี้ เอาไปเก็บไว้ใต้ผิวโลกนะครับ แล้วก็หรือว่านำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีอุตสาหกรรมบางชนิดนะครับที่ต้องการก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ นี่ก็อย่างเช่น พวกน้ำอัดลมนะครับ น้ำอัดลมนี่เขาอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ อันนี้นะครับ 2.5 การลดฝุ่นละอองนะครับ อันนี้ก็ ทำโดยการกำจัดฝุ่นละออง 3 ลักษณะนะครับ ก็คือ 1. ดักฝุ่นด้วยไฟฟ้าสถิตนะครับ ใช้หลักการไฟฟ้าสถิตนะครับ อันนี้ก็มีประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็ 2. แยกฝุ่นแบบลมหมุนนะครับ อันนี้ใช้หลักของแรงเหวี่ยงนะครับ แล้วก็3นะครับเครื่องกรองฝุ่นแบบถุงกรองนะครับอันนี้ก็ ตัวกรองฝุ่นออกจากก๊าซที่เกิดจากการเผาไหม้ถ่านหินนะครับ อันนี้นะครับแบบถุงกรองนะครับ ถ้าหลักไฟฟ้าสถิตก็ใช้ไฟฟ้าดูดฝุ่นนะครับดูดเม็ดฝุ่นออกมานะครับ ถ้าแยกแบบลมหมุนนะครับใช้หลักการของแรงเหวี่ยงนะครับอันนี้จะแยกได้เฉพาะเม็ดใหญ่ๆนะครับถ้าเกิดว่าฝุ่นเม็ดเล็กเนี่ย มันไม่มีแรงเหวี่ยงนะครับมัน โดนแรงลมพัดนะครับมันก็ไปนะครับไปกับลมนะครับมัน พวก PM 2.5 อะไรอย่างนี้แยกลมหมุนไม่ได้นะครับ ถ้าถุงกรองนะครับถุงกรองนี่ ค่อนข้างดูดได้ทั้ง เม็ด ละเอียดหรือว่าเม็ดหยาบนะครับฝุ่นเม็ดหยาบเม็ดละเอียดมันดูดได้หมดถุงกรองนะครับแต่ว่ามันก็จะไปติดอุดตันอยู่ในถุงกรองเราก็ต้องเปลี่ยนถุงกรองนะครับหรือแผ่นกรองนะครับ ที่บ้านเรามีเครื่องกรองอากาศไหมครับ ไม่มีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไฟฟ้าสถิตนะครับหรือว่าแผ่นกรองอากาศนะครับถ้าเครื่องกรองอากาศนะครับ ถ้าลมหมุนนี่ไม่ไหวนะครับลมหมุนนี่มันได้แต่ฝุ่นเม็ดใหญ่ครับเม็ดเล็กนี่ไม่ได้นะครับถ้าใช้ในห้องนี่ ฝุ่นไม่ลดนะครับฝุ่นไม่ลด จะได้แค่2อันนี้นะครับ นอกจากนี้โรงไฟฟ้าควรมีระบบตรวจวัดปริมาณสารเจือปนจากปล่องโรงไฟฟ้านะครับแบบอัตโนมัติอย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นการติดตามนะครับเฝ้าระวังสิ่งผิดปกตินะครับควบคุม คุณภาพอากาศนะครับที่ปล่อยออกมาจากปล่องโรงไฟฟ้านะครับให้ได้เกณฑ์มาตรฐาน กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ประกาศกระทรวงวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับ อันนี้ก็เช่นมลพิษเกินมาตรฐานนะครับ เครื่องวัดคุณภาพอากาศนะครับบริเวณชุมชนรอบโรงไฟฟ้านะครับจัดเก็บข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็ มีการตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับในชุมชนใกล้ๆโรงไฟฟ้านะครับต้องไปตั้ง จุดตรวจนะครับต้องตั้งจุดตรวจนะครับมี ก๊าซพิษเท่าไหร่นะครับมีฝุ่นละอองเท่าไหร่นะครับต้องไปตั้งจุดตรวจไว้นะครับ ตอนที่2นะครับผลกระทบและการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านน้ำนะครับ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านน้ำนะครับ ในการผลิตไฟฟ้านะครับจะใช้น้ำ2ส่วนนะครับก็คือ น้ำที่ใช้กับอุปกรณ์ต่างๆในโรงไฟฟ้านะครับจะต้องเติมสารเคมีบางอย่างนะครับ เพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำให้เหมาะสมนะครับแล้วก็น้ำหล่อเย็นนะครับ ที่ใช้ระบายความร้อนให้กับระบบต่างๆนะครับ ซึ่งน้ำหล่อเย็นจะมีอุณหภูมิสูงกว่าน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเช่น แม่น้ำลำคลองเป็นต้นครับถ้าเกิดว่า น้ำเหล่านี้ปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติครับโดยไม่บำบัดฟื้นฟูก็จะทำให้ พืชสัตว์ตายนะครับเพราะว่าน้ำมันร้อนนะครับน้ำหล่อเย็นนะครับ นี่จะต้อง ถ้าจะปล่อยนะครับก็ต้องทำให้เย็นลงก่อนนะครับ 2การจัดการสิ่งแวดล้อมด้านน้ำนะครับ โรงไฟฟ้าต้องมีมาตรฐานการ จัดการน้ำเสียนะครับจากการผลิตไฟฟ้านะครับแล้วก็ อาคารสำนักงานนะครับตาม ประเภทน้ำเสียนะครับถ้าน้ำทิ้งนะครับก็ต้องมี การควบคุมนะครับทั้ง เรื่องของเสียเรื่องอุณหภูมิด้วยนะครับ 2.1 นะครับการควบคุมอุณหภูมิของน้ำนะครับก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับน้ำทิ้งจาก ท่อหล่อเย็นครับ ที่มีความขุ่นนะครับอันนี้จะ ต้องเข้าไปสู่บ่อพักน้ำนะครับ ที่1นะครับ24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้อุณหภูมิลดลงเหลือ 28 ถึง 30 องศาเซลเซียสก่อนนะครับต้องไปพักบ่อ1ก่อนแล้วก็ปล่อยลงบ่อ2นะครับเพื่อปรับสภาพให้อุณหภูมิใกล้เคียงกับธรรมชาตินะครับอันนี้นะครับ อันนี้จะมี บ่อพัก2บ่อนะครับ กรมชลประทานกำหนดไว้ว่าอุณหภูมิ มาตรฐานที่ 33 องศาเซลเซียสนะครับก่อนปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ แล้วก็ 2.2 นะครับการจัดการสารเคมีต่างๆนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับ อันนี้ก็ต้อง กักน้ำไว้ในบ่อปรับสภาพน้ำนะครับเพื่อบำบัดให้ สภาพเป็นกลางนะครับและมีการตกตะกอนนะครับหรือเติมคลอรีนนะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับอันนี้นะครับ นอกจากนี้ โรงไฟฟ้าควรมีระบบ เฝ้าระวังคุณภาพน้ำนะครับเมื่อกี้เฝ้าระวังคุณภาพอากาศแล้วนะครับก็ต้องเฝ้าระวังคุณภาพน้ำด้วยนะครับก็ต้องมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำนะครับที่ระบายออกจากโรงไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้ มั่นใจได้ว่าคุณภาพน้ำที่ไปสู่แหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานครับของกรมชลประทานนะครับ แล้วก็ โรงงานอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ตามประกาศของกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อันนี้ต้อง ให้เป็นกลางนะครับน้ำต้องเป็นกลางนะครับเรารู้จักน้ำเป็นกรดเป็นเบสหรือเปล่า น้ำกรดน้ำเบสอะไรอย่างนี้นะครับ
เคยได้ยิน
อ๋อเคยได้ยินนะครับ มันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับ มันจะมีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างเช่นกรดก็ จะสามารถ กัดหินปูนได้นะครับหรือว่ากัดเนื้อเยื่อได้นะครับถ้าเบส ก็จะ อย่างเช่นอยู่ในผงซักฟอกนะครับที่เป็นเบสนะครับอันนี้ก็จะละลายไขมันได้นะครับพวกนี้นะครับแต่น้ำที่ เป็นกลางเนี่ยก็จะ เป็นเหมือนน้ำเปล่าที่เรากินนะครับอันนี้นะครับก็จะ ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับแล้วก็ไม่ละลายไขมันนะครับ แล้วก็มีการเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับถ้าเชื้อโรคเยอะก็ต้องฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ ให้ตกตะกอนด้วยนะครับถ้าเกิดมีฝุ่นเยอะนะครับเราต้องทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ สักพักหนึ่งนะครับอย่างเมื่อกี้เขาบอกว่า บ่อที่1นะครับจะต้องทิ้งไว้24ชั่วโมงใช่ไหมนะครับ24ชั่วโมงก็ต้องรอให้มันตกตะกอนด้วยนะครับแล้วก็ ปล่อยน้ำที่ไม่มีตะกอนนะครับน้ำที่ใสนะครับเข้าไปสู่บ่อที่2นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าการ ทำน้ำประปาก็เหมือนกันนะครับเราเอาน้ำประปาจากแหล่งน้ำนะครับอย่างเช่น ในแม่น้ำนะครับเข้ามาทำน้ำประปานะครับ เข้ามาอันแรก ไปพักที่บ่อตกตะกอนก่อนเลยนะครับไม่งั้น มีแต่ฝุ่นแต่โคลนเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเข้าสู่ ระบบ ทำน้ำประปานี่ระบบพังเลยนะครับเจ๊งนะครับเราต้อง เอาไปตกตะกอนก่อนนะครับเป็นวันเป็นคืนนะครับแล้วก็เอาน้ำใสไป เข้ากระบวนการทำน้ำประปาต่อไปนะครับอันนี้นะครับ ตอนที่3นะครับ ผลกระทบ และการจัดการสิ่งแวดล้อมด้านเสียงนะครับ1ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้านเสียงนะครับ ผลกระทบด้านเสียงที่เกิดจากโรงไฟฟ้าที่สำคัญนะครับก็คือเสียงที่เกิดจากหม้อไอน้ำนะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากังหันก๊าซนะครับแล้วก็ พาหนะที่เข้ามาในพื้นที่โรงไฟฟ้านะครับ 2. การจัดการสิ่งแวดล้อมด้านเสียงนะครับอันนี้ก็มี มาตรฐานควบคุมเสียงโรงไฟฟ้านะครับ ไม่ให้ส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ 2.1 นะครับ กิจกรรมที่ ก่อให้เกิดเสียงรบกวนนะครับ ชุมชนนะครับ เวลากลางคืนนะครับ อันนี้ต้องไม่เกิน 85 เดซิเบลในระยะ 1 เมตรนะครับ อันนี้ก็ ข้อกำหนดของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็ 2.2 นะครับ ติดตั้ง เครื่องควบคุมเสียงนะครับ ภายในโรงไฟฟ้านะครับ ช่วงที่ผลิตไฟฟ้านะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ดูดซับเสียงนะครับ ขณะทำความสะอาด ท่อที่เครื่องกังหันไอน้ำนะครับควบคุมความดังของเสียงไม่ให้เกิน 85 เดซิเบลนะครับ อันนี้ก็ เสียงมันต้องไม่ดังนะครับ เกิน 85 เดซิเบลนะครับ ถ้าเสียงดังเต็มที่ที่คนเราได้ยินนี่ 100 เดซิเบลนะครับ 100 เดซิเบลนะครับ หรือว่า 100 เดซิเบล ประมาณนั้นนะครับ 100 เดซิเบลนะครับ แล้วก็ เขาไม่ให้เกิน 85 เดซิเบลนะครับ ถ้าเกิน 100 นี่แก้วหูทะลุนะครับ หูหนวกนะครับ 85 นี่ดังมากนะครับ ดังมากแล้วนะครับ ไม่ให้เกินนะครับ ทีนี้ถ้ามันจะเกินทำยังไงนะครับ ถ้ามันจะเกินเนี่ยต้องติดตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ดูดซับเสียงนะครับ อุปกรณ์ดูดซับเสียงนะครับ พวก แผ่นซับเสียงนะครับ ทั้งหลายนะครับ อาจจะเป็นแผ่นโฟมหรือ อะไรก็ตามแต่แผ่นกระดาษ อัดอะไรประมาณนี้นะครับ ต้องปิด อุปกรณ์ไว้นะครับ ไม่ให้เสียงออกมานะครับ แล้วก็ ต้องทำการตรวจวัดเสียงอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้ก็มีจุดตรวจวัดเสียงนะครับ ทั้งในโรงไฟฟ้านะครับ ชุมชนรอบโรงไฟฟ้านะครับ 3 จุดนะครับ แล้วก็ตรวจวัดนะครับ จำนวนครั้งนะครับ ตามที่กำหนดนะครับ อย่างเช่น ครั้งละ3 วันติดต่อกันนะครับ 3 วันครับ คือ 3 วันตรวจครั้งหนึ่งนะครับ ติดต่อกัน ทุก 3 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำแนวก่อสร้างป้องกันเสียงนะครับ โดยการปลูกต้นไม้นะครับ รอบพื้นที่โรงไฟฟ้านะครับ ถ้าเสียงดังก็อาจจะปลูกต้นไม้สูงๆนะครับ ล้อมไว้นะครับ เสียงก็จะเบาลงนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ แล้วก็